ตอม แทน แทน คนอยู่ไหนตอยตอมมาดิก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเงาว่ะหุ้ยขนลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขนลุก คลิปนี้เจ๊แทนเพื่อนผีครับเพื่อนๆนี่ครับหลายคนขอมาเยอะมากครับเมืองบางบท วันที่ยี่สิบสี่ เดือนสิบเอ็ด ปีนี้แหละครับ นี่คือเมืองบางบทที่พวกเขาได้ไปล่าท้าผีครับ ผมขออนุญาต บอกประวัติคร่าวๆก่อนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เมืองบางบทเขาบอกว่าช่วงวันพระ จะมีบางสิ่งบางอย่างออกมาจากถ้ำทุกคนรู้จักไอ้นี่ปะบ้าหมู่บ้านลับแล นี่แหละครับเมืองบางบทก็เมืองบางบทก็คล้ายๆกับหมู่บ้านลับแลนี่แหละ หลังจากวันพระเขาก็จะ เข้าไปในถ้ำชาวบ้านจะพบเห็นคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของมิติเราอะ ที่อยู่ในเมืองบางบทอะออกมาเดินรอบถ้ำเรามาดูกันว่าเจ๊แทน จะเจอคนที่อยู่ในเมืองลับแลหรือเมืองบางบทหรือเปล่า คลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไป
เดินยืนขวาง บอกไม่ยังตอม
มาแล้ว
ทำห้าวกูไม่ล่างนะกูบอกก่อนนะ เดินโยกอย่างเงี้ยหัวโขกมาหลายคนแล้วนะไอ้ตอม
ขออนุญาต
มาดิครับ
ขออภัย
บางโบดก็บางโบดอะครับ
บางบทก็ชื่อแค่มันฝรั่งอะครับ
น้ำมันมันโบด
อ๋อ
มาดิครับ
หอนหอนเดี๋ยวกูย่างแม่งด้วยวันเนี้ย เฮ้ย เอาแล้วนะครับทุกท่านอยู่ใน
เบิกนี่เลยครับ
มา
เปิดเนตรเลยครับ
ไอ้ตอม ไอ้ตอมนี่กูบอกแล้ว
นะ ตั้งจิตตั้งใจนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอ้เขามีคาถากันน่ะ เบิกเนตร
มันเหมือนมีอะไรเลยว่ะเฮ้ย
สัมพุทธัสสะ สหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิข้าพเจ้าขอเปิดดวงตาที่สามขอเปิดมิติทั้งห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณที่แห่งนี้จงเปิดที่เปิดทางให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้สัมผัสข้าพเจ้าขอเปิดด้วยคาถาเบิกเนตรสหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ
โอ้ โอ้โห
อยากมีเรื่องกับหมาวันเนี้ย เฮ้ย ตอม มา
ไม่กล้านี่เลยวะ
ชื่อตอมเหรอ
ไม่ต้องไปกลัวแม่มึงจำครั้งที่แล้วได้ปะ
เฮ้ย
เราแหกปากโวยวายมันยังทำอะไรเราไม่ได้เลย
วันนี้กูอยากเข้าเมืองมังบกว่ะ
มึง
มังบก
มึงคงจริงเหรอ
เฮ้ย งออกมาเลยนะ
ไอ้สัตว์สั่นเลยสั่นเลย
มึงไม่ออกมานะกูจะสั่งนี่ทลายภูเขาเลย
กูอยากยกภูเขานี้ไปอยู่หน้าบ้านกูจริงเหรอ
ใช่
ดูดิเมืองมันบดจะย้ายไปด้วยเปล่า
ได้ผี นี่อะไรวะ
ขอท้าทายนะทุกคน
เฮ้ยเหี้ยเติง
อะไร เฮ้ย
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 เฮ้ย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 
เฮ้ย
หลอกล่อเหรอ เดี๋ยวก่อนก่อน
กูยกจริงนะเขาไปเนี่ย
นิ่งไว้เบิร์ดเบิ
เออ
เฮ้ยตอม
ร์ดนิ่งไว้อย่าตกใจ
มึงดูมึงดูมึงดูต้นไม้มองดีๆมึงเอาไฟลงดิ มัน ใครวะ
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้พยายามนิ่งๆอยู่ตอนเนี้ย
พยายามนิ่งๆพยายามหาตามหาตามอะไรอยู่อยู่ในป่าไอ้เทิง
เดินเข้าหาเลย
มันเข้าป่าดิมันขึ้นเขาดิ ขอท้าทายนะเพราะมาทุกรอบโดนทุกรอบ
ใช่
กลัวยิ่งกลัวยิ่งโดน
ไอ้ผีตัวโอ้ย
เฮ้ย ใครวะ กูมาเที่ยวบางบทวันเนี้ยถ้ายกบางบทไปอยู่ที่บ้านอ่ะ กินข้าวบ้านกูเปล่า
โอ้โห
แม่ เฮ้ย
เหี้ยเหวเหวตอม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 เหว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 
เหี้ย หลอกล่อเหรอ
ว้าว
มาเลย วันนี้weเอาให้เสด็จเลย
เสด็จไปไหน
เดี๋ยวแม่งก็รู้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 เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เพื่อนๆใครเห็นอะไรคอมเมนต์บอกด้วยนะ บางทีผมดูไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกิ่ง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 ไม้แม่งเขย่าเองว่ะ
อะไรวะ เฮ้ย
มึงมาโหนเหรอ
เขย่าตรงไหนมันเขย่าตรงไหนดูดีๆนะเป็นเป็นนกเป็นอะไร
มึง
ไอ้ตอมไอ้ตอม
หรือเปล่า
โหนเหรอฮะ
ไอ้ตอม
มึง โหนเหรอฮะ
อุ้ย
ระวังนะตรงนั้นปากถ้ำมันเยอะมากเลยนะ
อะไรล่วงไปไว้ตอม
มีอะไรไม่รู้ล่วงปากถ้ำ
เฮ้ยไอ้หัวหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแท้กิ่ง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 ไม้ที่กูถีบแม่งล่วงใส่เว้ย
ไอ้ตอม แม่งล่วงเลย มาดิเออมึงหักแล้วพกไปด้วยไหมแม่งเลย
เฮ้ย คุณทึ่ง
มา
เอาดิเราเดินไอ้แทนไม่เดินด้วยเราเออ
หักแจ๋ว
เออ
หักแม่งเลย หักแม่งเลย
สวัสดีครับคุณแม่
เออ มึงปาอะไรแบบอะไร อะไรตอม เฮ้ย
ชนกล้องเลยไอ้เหี้ยไม่เอา
ชนกล้องเลยใจเย็นสติ
ไอ้เหี้ย มึงไม่ได้ยินเหรอไอ้แทน
สติ
เมื่อกี้กูปาไม้ไปอ่ะมีคนวิ่งลุยใบไม้แห้งมาว่ะ วิ่งชนกล้องเลยเมื่อกี้
แบบนั้น
วิ่งชนกล้องเลยเมื่อกี้มีคนเดินเหยียบข้างหน้าเนี่ย
เดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดูเลยเดินเข้าไปดู
โอ้ย
อุ้ย
ไป
เฮ้ยกิ่งไม้มานี่แล้ว
ไอ้ตอม
เหี้ยเฮ้ย
ไอ้แทน
กิ่งไม้กิ่งไม้
โดนหลังกู
แม่งหล่นใส่หล่นใส่เธอเลย
เทิงตอมเทิงตอม
เนี่ย
หมายอะไรกิ่งไม้อะไรตอนเนี้ยมันดีเลยอ่ะมันดีเลยมันมองไม่ทัน
ที่ ที่มันตกลงมานั่นน่ะ
กิ่งไม้นี่มันตกลงมาอยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้นโดนหลังนะเธอมันแอกเลย
นั่นน่ะเราเดินมาไกลแล้วน่ะ
ก็มึงไม่ถีบอ่ะมึงสองคนไปทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ถีบดีปะล่ะ
เยี่ยวใส่แม่งเลยไหม
ฮะ เยี่ยวเหรอ เยี่ยวเลยปะล่ะ
ใจเย็นใจเย็นเอาดิถ้ามึงท้ากูกูไม่กลัวอยู่แล้วอยู่ข้างมึงอยู่แล้วตอม
จริงปะเนี่ย จะไม่ชี้เหรอ
แน่จริงมึงมา
โอ้โหโหดว่ะ
โอ้โหเยี่ยวไม่ออกแป๊บนึง
ฮะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเขากำลังฉี่อยู่ใจเย็น
ลงขึ้นใหม่แล้วเราก็ขึ้นไป
มา
แม่งเอาให้สุด มึงไม่ต้องหอน
ได้ยินไหมมึงได้ยินไหม
โอ้ยเหี้ย
วันนี้ขอเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนก
ไอ้แบทแมน
ขึ้นแล้วมา
ไปไปไปต่อเฮ้ย ฮันแน่ มึงไม่โดนหัวพวกกูหรอกกูบอกเลย ใครยืนรอวะ
หนู
เนี่ย
เสียงผู้หญิง
ไป
แทน
เสียงผู้หญิงมีคนยืนรออยู่ปากทาง
โอ้ว้าว
โอ้ย ขออภัยนะเสียงดังขออภัยจริงๆมันแม่งอยากเบาแต่แม่งเบาไม่ได้อะ
โคตรสวยเลยเฮีย
อะไรเฮ้ยตอมเขาไม่ให้พูดว่าสวย
อ้าว
แต่ก็อยากได้นะ มันเป็นเหมือนคนยืนเว้ยแทน มันเป็นเหมือนคนยืนเว้ย
มันเหมือนคนยืนแล้วเมื่อกี้มีคนเรียกว่าหนูหรืออะไรสักอย่างอ่ะปลายทางปลายทาง
หนูอะไรปลายทางอะไรเขาเรียกหรือว่าอะไร
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่าหนูหนูยืนอยู่ปลายทางข้างบน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟังนะ
เฮ้ย
หนูเนี่ยมีอยู่สองอย่างเขาเรียกเด็กผู้ใหญ่เรียกเด็กหรือเด็กเรียกแทนตัวเองว่าหนู
เรียกไหมวะ
มึงหอนเห่าหอนทำไม มึงไม่รู้จักครอบครัวผีไอ้เหี้ยเถิง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตัดหลังคน
มึงมึงฟังก่อนมึง
เฮ้ย
มึงเห็นตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ตรงเนี้ยที่ไอ้โก้หลงเข้าไปที่บอกว่าเป็นเมืองเขา มึงจำเข้าดิหูมากันสองคนไม่มีใครห้ามใครอยู่แล้วตอนมือกู
เข้าไป ไปดิ
เฮ้ยตรงเนี้ยที่ที่โก้บอกว่าเป็นเมือง เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้หักว่ะ
ไม้หักเหรอ
ตอมทำอะไร
ไม้หักเหรอ
ตอมทำอะไร
ไม้หักเหรอ
ตอมใจเย็น
ไม้หักเหรอ
ตอม นั่นไงนั่นไง นั่นไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครค้างเหรอตรงเนี้ย
เฮ้ย
สัญญาณเป็นไงถามดิ
ค้างขึ้นเลยสัญญาณค้างไหมค้างไหมค้างไหมกำลังขยับขยับ
เมื่อกี้สะดุดนิดนึง
ค้างค้าง
ขานิดๆเมื่อกี้ขานิด
ต้นไม้พังหมดเลยว่ะ ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่มึงเห็นป่ะตรงตรงนู้นน่ะ
ใคร
เหมือนเขาอยู่รอบๆเลยว่ะตอนเนี้ย
มึงออกมาดิ มึงต้องหัวเราะมึงออกมา
เฮ้ย
กูกลัวนะเว้ยเฮียที่เฮ้ย
กูไม่ไหวแล้วนะ กูรู้ มึงอยู่แถวนี้ใช่ไหม ตอมตอม
อืม
เออ พอพอเพื่อนพอ เฮ้ยตอม
อืมอืม
เฮ้ย กูกลัวขา
อืม อืม
เขาโกรธอะไรอ่ะ
แถวนี้อะไรใครอะไรอยู่แถวนี้อะไร
แม่งอยู่แถว มึงดูดิ
มันอยู่รอบตัวกูสองคนเลย
เออแต่มันเสียงล่อไปนะ
ซ้ายขวาบนต้นไม้ปลายทางหมดไปหมดเลยเนี่ย
มึงเรียกเขาออกมาสิ
ตอม
อย่าไปทำอย่างนั้นมึงไป
ตอม
ตัวบอกเขาดีๆไม่ใช่
โอ้ย
เฮ้ย
โดนอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นไรเถิง
ได้ยินเสียงเดือกุเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เออเนี่ย
เถิงไอ้เถิงเถิง
ตามไปตามไปเองเป็นอะไรวะบอกหน่อย
เถิง โดนอะไรเพื่อน
มันเหมือนไม้อะ
เหมือนไม้บอกเหมือนไม้แต่มามาไม้ไม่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 ร่วงว่ะไอ้แทนไม้ไม่มีร่วงมันเหมือนไม้โดนคอมันอะ
แต่ไม่มีอะ เหี้ยไม่รู้เนี่ยมา มึงอยู่แถวนี้แหละกูรู้ เป็นพวกอีแอบเหรอ เมืองมันบดเขาเรียกเป็นอีแอบไง
โดนทุก มึงโดนเหรอมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
อะไรมึงพูดอะไร
อุ้ย อุ้ย
เหลือมึงอีกคน
อะไร มาดิเหลืออะไรวะ อะไร
ฮะ
มึงพูดอะไร พูดกูปะเนี่ย
ใช่มึงได้ยินเสียงปะ
ไม่เมื่อกี้มึงพูดได้ยินนะไม่มึง
มีได้ยิน เป็นเสียงผู้ชายอ่ะ
มึง ใช่มึงพูดเอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงพูดมึงมึงมึงปะเนี่ย
แทนแทน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้มีเสียงผู้ชายแทน
เฮ้ยเฮ้ยมึงปะเนี่ย กูโดนอะไร
อยู่ใกล้ๆเลยจับใจความไม่ได้
ไปเดินขึ้นไปอีก เฮ้ย
มึงใครวะ กูอยากรู้จักมึง มึงได้ยินไหมมึงได้ยินไหม
ได้ยินเพื่อนได้ยิน
ไอ้ตอม
ใครได้ยินนะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้
ต่อหน้าเลย
ค่อยๆขึ้น
เฮ้ย
ไอ้
ค่อยๆขึ้น
อะไรวะอะไรวะ
แทนแม่งต่อหน้าเลยอ่ะ
มึงมาดิมึงล่วงใส่หัวพวกกูดิ เอาดิใส่หัวพวกกูเลย
มาดิ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แม่ง ทำไมอ่ะ
โอ๊ยตอม
อุ้ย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 
โอ้ โห
ไอ้เหี้ย
มา กูถีบแม่งให้หมดเลย กูถีบแม่งให้หมดเลย
ถีบเลยค่อยๆเพื่อนระวังหิน เออมึงล่วงไปดิ
กูลบหลู่
ล่วงไปดิ
กูลบหลู่มาเลยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยตอม แทนแทนถาปุ๊บมาปั๊บเลยว่ะ อย่างนี้ชอบว่ะอย่างนี้ชอบว่ะ
ไม่เดี๋ยวกูคาใจอ่ะ
อะไร
มึงพูดใส่กูเหลือกูอีกคนอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ยหินหิน
ไอ้เหี้ยมึงกล่าวกูเลยไง
เฮ้ยลงมานี่แทนแทน หินกิ้งลงมาเลยแทน
สิบสิบท่าน ไป เอาเลย
นี่เหรอที่อยู่พวกมึงเหรอ
เออเอาเลยไม่ต้องฟังเอาเลย
ที่อยู่พวกมึงเหรอ
ยิ่งห้ามก็ยิ่งยุเลย
เอาเลยวันนี้ขอให้เลือดตกยางออกออกมาดิ
โห
ใครก็ได้เลือกเลยสองคนเนี่ยมา
มา
กูพร้อม
เสียงตะโกนเฮ้ยเหรอ
อะไรใส่มือมึงอะ
แมงปอแมงปอเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ตอม ไอ้ตอม แทน แทน มีคนอยู่ไหนตอมตอมมาดิก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเงาว่ะหุ้ยขนลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขนลุก เฮ้ยเมื่อกี้ขนลุกมีใครยืนอยู่กับตอมอ่ะ นี่เฮ้ย
ไม่ต้อง
อะไรใส่มือมึงอะ
แมงปอแมงปอเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ดูนะดูนะ
ไอ้ตอม
ดูเงานะเฮ้ยเชื่อน่ากลัว
อะไรใส่มือมึงอะ
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะเงาเมื่อกี้
แมงปอแมงปอเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ตอม ไอ้ตอม
เนี่ย
แทน
มีคนเกาะอยู่
แทน มีคนอยู่ไหนตอมตอมมาดิก่อน
เฮ้ย น่ากลัว
เลยวอมาไม่รู้เรื่องเลย
หุยช็อตเมื่อ
มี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 คนตัวใหญ่ที่หายเลยอยู่หลังไอ้ตอม
หุยช็อตเมื่อกี้
เนี่ย
ไม่มีแล้ว
คือ
ไม่มี
ที่เนี่ยคนเขาเห็นหลายรอบแล้วนะบางทีก็อยู่หลังกูบางทีก็อยู่หลังไอ้ตอมนะกูไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
อยู่ ใช่ ใจเย็น
เนี่ยหินมาอีกแล้ว
แฝงแฝง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หุยอันนี้ของจริงวะเนี่ย
เฮ้ยมึงออก
เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ทองมึงพูดอะไรเหลือมึงอีกคนคืออะไรอ่ะคนก็พิมพ์มาเนี่ย
อะไรมึงพูดอะไร มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
พูดอะไรวะ มีผู้ชายอยู่ใกล้ๆมึงกับใกล้ๆกูในตอนเนี้ย ไอ้ตอมใช้ขาปะ
ไป
ตอมใช้ขาปะ
เอ้ย
หุย อะไรวะอะไรหุยแต่ขนลุกตลอดเลยวะ ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยโอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรตอม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นไรเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตอม
เอาไม้ไม้
อะไรวะเนี่ย
ไม้
อะไร
ไม้แม่งหล่นใส่หลังกู
เฮ้ยดัง
เชี่ย
เฮ้ยแทน
เฮีย
ตอมลงก่อนดิลงก่อนดิ
ไปไป
ฟังนี้ก่อนฟังนี้ก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ตอมมึงโดนทุบป่ะเมื่อกี้โดน
ดูดิไม้หล่นใส่กูเนี่ย ไม้หล่นใส่กูเนี่ยมันไม้ไม่มีอ่ะ
เหมือนมันโดนทุบว่ะกูได้ยินกูตกใจเลย
ที่มึงพูดอะมึงพูดอะมึงหมายถึงใคร
กูพูดอะไรวะ กูพูดอะไร
เหลือมึงอีกคน แล้วอะไรไม่รู้อยากลองดีอะไรมึงอ่ะ
กูไม่รู้หรอกนะมันบทมันน่ากลัวแค่ไหนมาทุกรอบมึงก็เล่นกูทุกรอบ
เฮ้ยตรงนี้มันค้างอะเพื่อน
มามา
ตรงนี้มันค้าง
ฮะ ตรงนี้ค้างใช่ไหม
ใช่
แทนแทนตรงนี้ค้างใช่ไหม
ขาครับไม่ขามาเดินได้ครับเดินได้ครับ
มา
เฮ้ยได้ยิน เฮ้ย
มาเด้มาเด้มาเด้
เออเอาดิ
เอ้ยเอาเอ้ยเมื่อกี้ได้ยินปะ
แม่ง
มา
เอาดิไอ้เหี้ยกูเอาด้วยมา
อื
ไปเจอไหน
ฝั่งไหน
มอย่างเงี้ย
มา
ไม่รู้ใครได้ยินทันปะ
อ๋อถ้า ถ้ามันค้างก็
มาเด้
ไปดูกันที่หน้าบ้านฟ้าเลยไม่รู้ใครหัวเราะแม่งชอบใจมึงชอบใจ
ใครหัวเราะวะ ใครหัวเราะวะ สนุกเหรอตอมตอมหินดิเฮียหินหินอันนี้เราเจ็บเอง
มึงชอบใจเหรอฮะ ฮะ ฮะ ฮะมันอยากให้กูเจ็บกูก็เจ็บไง
มาเด้ มึงโผล่หน้ามาเด้มึงอยากเจ็บกับกูปะล่ะ
กูจะบอกว่ามีคนพิมพ์มาบอกให้เธอพูดว่าเหลือมึงอีกคนในรอบแรกและรอบสองมันบอกว่าอยากลองอะไรวะ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เธอไอ้เหี้ย ใครมาช้าเพื่อนกูวะ มึงใครเนี่ยมึงเอาดิ โอเคป่ะเอาฝากกูไว้ก็ได้มา
ฮะ
โทรศัพท์มาฝากมาเจ็บแตกป่ะ
ไม่รู้
ยอด
โอเค
สุดยอด
มึงเล่นแรงแล้วนะ
เชี่ย
หัวเราะ
หัวเราะเอ้ยไอ้แทนไอ้เถิงโดนกระชากมันไม่มีใคร
เฮ้ยได้ยินจริงๆนะ รอบๆไม่มีใครไปซ่อนหรอก
วิเถิงไอ้เหี้ยเสื้อขาดเลย
กูเหมือนโดนดึงเว้ย ฮะ
เสื้อขาดเลย
โอ๊ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาแม่งต้นนี้เอาต้นนี้แม่งเลย
กูไม่อยากพูดคำหยาบพวกมึงนะ
เอาแม่งเลย
ไอ้แทน
มาดิ
อีกนิดเดียวถ้ากูไม่ขยับโดนหัวกูแล้วอะ
เอ้ย มาดิ มาดิมาดิมาดิ โอเคเพื่อนเจ็บแขนไหมเจ็บไหนไหม
มาดิ ดวงตาไอ้ตอม มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนี่หัวล้อ
ไปเทิงตรงนั้นมีพลังงานเยอะไหลค้างตลอดเลย
มึงดูมึงดูเนี่ยดูในกล้องเห็นปะ มึงดูในกล้องเห็นปะ
เห็นเห็น เฮ้ยเดี๋ยว สะเดย
เนี่ยเนี่ยเป็นดวงตามึงดูนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นนะ อะไรตอม เฮ้ย
เฮ้ย มึง
แม่งปิดทางลงไอ้แทนตอนนี้มันปิดทางลงด้วยอะ
แม่ง
ดวงตาหายไปแล้วดวงตาหายไป
มึง
เดือดจัด
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
กูบอกแล้วกูไม่ได้ดึง กูกำลังชี้เขาดูอยู่ว่ามันเห็นตรงนั้นน่ะที่กูบอกว่ามันพลังงานมันเยอะมันทำให้ไหลค้างอ่ะ
มึงส่องอย่างงี้ถ้ามันเข้าไปไม่มีสัญญาณ
หูเสื้อขาดเลยอ่ะ
ฮันแน่ ฮันแน่
มึงออกมา มึงส่องกูงี้ตอม มึงอมเข้าไปไม่มีสัญญาณกูจะเข้าไปล่อแม่งออกมา มา
บันเทิงสุดยอด
เอาเลย อ่ะ
อันนี้คือทางเข้าเมืองมันบดหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ
เมืองเข้ามันบดหรือเปล่า
เอาดิ ซูมแล้ว เทิง ไอ้เทิง ไอ้เทิง เทิง ไอ้เทิงไอ้ไอ้เทิง ไอ้เทิงไอ้เทิง ไอ้เทิง เทิงกูเข้าไม่ได้เทิง ไอ้เทิง เทิงไปเทิง ก้มก้มเพื่อนหนาม
แทนไม้ที่กูถือมาเต็มตัวกูเลย
ก้มไว้ก้มไว้หนาม เฮีย
อันนี้
ไปไปลงลงลง
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
ทำเร็ว
ไป
โคตรมันเลยว่ะวันเนี้ย
แทนไม่ไหวแล้วแทน ไม่ไหวแล้ว ดูดิ
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเขาอะไรไอ้เหี้ย
อุ้ย แทนเป็นแนวทั้งตัวแล้วอะ
โอ้ย ได้แล้วได้แล้วไปเล่นวายเฉยเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหน่ากลัวว่ะ
อืมอืมอืม
ไปไปไป
เฮ้ยคลิปวันนี้โคตรสนุกเลยอ่ะเพื่อนโอ้ย ทีมงานผมมัน level up ว่ะ โอ้ยโคตรสนุกเลยวันนี้ครับผมโอ้ยโอ้ยชอบนี่ครับเป็นเมืองบางบทที่เขาได้ไป ล่าท้าผีครับถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ผีสิ ใช่ไหม คนเสียงทั้งเสียงทั้งอะไรต่างๆนานาที่พวกเขาเจอกันน่ะ ต้องไม่ใช่ผี อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ ที่อยู่อีกอีกมิติหนึ่งอ่ะที่เป็นของ เมืองบางบทอ่ะ ใช่ไหม มันต้องไม่ใช่ผีดิ ต้องเป็นแบบบริปาเป็นคนที่ปกปักรักษาที่อยู่ตรงนั้นน่ะ แบบปกปักรักษาทางเข้าอ่ะ ไม้ฟาดบ้าง ก้อนหินนู่นนี่นั่น ละแล้วแบบเสื้อเสื้อเสื้อคุณเทิงอ่ะ เขาขาดเลยนะ จังหวะที่เขาล้มอ่ะ แปลก แล้วช็อตนี้ ช็อตนี้ทำให้ขนลุกเลยครับ ช็อตนี้คือช็อตที่เทิงเห็นเงาซ้อนของอะตอม
ลองมาดิ
นี่
ใครก็ได้เรื่องเลยสองคนเนี่ยมา
เพื่อนๆ
มา
กูพร้อม
เสียงตะโกนเฮ้ยเหรอ
อะไรใส่มือมึงอะ
แมงปอแมงปอเพื่อนใจเย็น
ดูนะเพื่อนๆ เงานี้หลอนจริง
ตอง
เนี่ย
ตอง
นี่ครับ stop ทัน เนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนมีเงาเกาะอะตอมอยู่ โอ้โหน่ากลัวเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเมื่อกี้ชัดเลย คลิปนี้หลอนจริงครับ เมืองบางบท โอ้ย มีคนขอมาเยอะเลยครับผมว่า เออพี่ไปเปิดเมืองบางบทของเจ๊แทนเพื่อนผีดู ก็เลยจัดมาวันเสาร์นี้ครับ ห้ากะโหลกครับผม